แสนบาท โอ้โห อย่าแค่ เอาเรื่องครับผม รู้เรื่องกระเบื้องแตก หนึ่งแสนบาทผมกับสูตร ช่วงเวลาแตกของเฮียสองในกลุ่มนะครับ โอ้โห คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับกราบสวัสดีกันด้วยนะครับแหมวันนี้พบกับเฮียสองอีกเช่นเคยครับผมกับช่องเฮียสองสล็อตซิ่งครับวันนี้มาอยู่กับเกมงัวซิ่งนะครับของค่ายอาลาดินนะครับเป็นเกมงัวที่เฮียเนี่ยโคตรชอบเลยนะครับ ก็เวลานี้สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับเหลืออีกแค่ยี่สิบนาทีนะครับหมดช่วงเวลางัวซิ่งแตกนะครับก็มาดูกันว่า <coughs> เฮียจะไปได้แค่ไหนนะครับจะแตกจริงหรือเปล่านะกับช่วงเวลานะครับ ก็ก่อนที่จะรับชมคลิปกันนะครับก็อย่างที่เฮียบอกทุกคลิปนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นพอนะ แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยแล้วกันนะ อืมเดี๋ยวเฮียไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ อ่ะก็ เกมงัวนะครับ วันนี้มาในทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับกับช่วงเวลาแตกนะครับดูดิว่าจะปังหรือจะร่วงนะครับอ่ะเดี๋ยวเฮียขออนุญาต bet ละ ห้าบาทไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะแต่คุณพ่อต้องซื้อชุดโกโกวาใต้ชุดที่ซินิดาให้หนูนะคะ
bet ละสิบบาทไปเลยนะวันนี้ ขออนุญาตฉีกกฎหน่อยแล้วกันครับ เฮียว่ามาว่ะ
ลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม
แล้วยังไงครับดอกแรกเออโดดเลยหรือเปล่าโอ้โห ยันแค่ เหมือนอย่างที่เฮียบอกเลยครับ เป็นไงเป็นไงช่วงเวลาแตกครับผมบอกแล้วครับผมใครไม่เชื่อนะครับบอกเลยผมว่าพลาดนะครับ โอ้โห มาจนได้ครับแหมเอออย่างนี้ผมค่อยชื่นใจหน่อยนะ โอ้โห เบ็ดละสิบบาทแตกเท่าไหร่เนี่ยโอ้สี่ร้อยห้าสิบบาทเอาเรื่องนะครับรู้เรื่องกับเบื้องแตกครับผม <coughs> อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ เดี๋ยวเฮียขออนุญาตดื่มน้ำหน่อยนะ <coughs> อ่ะเร็วเร็วเร็วครับผม มา เบ็ดละสิบบาทครับผมเดี๋ยวเฮียขออนุญาตขยับเบ็ดขึ้นเลยแล้วกันครับช่วงเวลาแตกๆแบบนี้นะ สามสิบไป เฮ้ยสามสิบไม่ได้นะครับ เกินเบ็ดของพวกเรานะครับที่เราตั้ง limit ไว้นะอย่างที่เฮียบอกทุกคลิปนะครับผมว่าอย่างน้อยนะครับต้องสักยี่สิบหมุนให้ได้นะครับเพื่อรอเข้า free game นะครับ ไป เร็วเร็วเร็วว่าไงวัยรุ่น โอ้โหดอกแรกมาแบบนี้ผมมีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนครับโดดไม่พักแน่นอนนะแบบนี้นะ แล้วยังไงครับแบบนี้แม่แล้วไม่มานะครับ อย่างที่เฮียบอกนะครับว่าถ้าวัวเกือบโดดเนี่ยอย่าไปสนใจมันนะปล่อยไหลไปครับไม่ต้องไปดันเบ็ดขึ้นนะครับ รอตัววายอย่างเดียวนะครับถ้าวายมาสวยๆเนี่ยจัดได้อยู่นะเพื่อนๆ มาไหมวัยรุ่น เออยังไม่ใช่นะครับแล้วยังไงครับจังหวะนี้วัวไปอีกแล้วหรือเปล่าโอ้โห เอาอีกแล้วครับเจ้างัวผมใส่แดกครับ โอ้โหเอาจนได้ครับ ขอหนักๆหน่อยได้ไหมขอหนักๆหน่อยเดี๋ยวจะเบ็ดละห้าร้อยไปเลยวันนี้ คุณแค่หนึ่งร้อยเดี๋ยวเฮียจะปั้นให้ถึงแสนให้ดูครับ แล้วยังไงครับวิ่งวัวเออโอ้ไม่ใช่นะครับ แล้วตัวนี้หรือเปล่าตัวที่ใช่ ต้องใช่แน่ๆเออมาแล้วผมจนได้นะครับเจ้างัวนะครับโอ้โหบวกมาอีก สองพัน บาทครับเย็ดเค เอาไปต่อเลยครับอันนี้ขออนุญาตขยับเบ็ดขึ้นแล้วกันครับตามสเต็ปของพวกเรานะครับ ก็เบ็ดละร้อยได้นะ ไป ทุนเฮียแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองครับผมกับเกมบัวซิ่งนะครับ บวกกับช่วงเวลาแตกนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับทีมงานเฮียสองสล็อตซิ่งครับผม ไป เออมาแม่แล้วยังเบาอยู่นะยังไม่มาเลยเงียบกิ๊บเลยครับผม ไป แล้วยังไงครับแตกนอกหรือเปล่าโอ้โหนึกว่ามานะ เออทองมาแบบนี้โอเคครับแบบนี้ไม่เป็นไรครับโอ้โหได้มาอีก สองพัน บาทครับผมนุ่มๆเลยนะ ทองแบบนี้แล้วยังไงเฮ้ยโดดซ้ำหรือเปล่าครับทองมาแบบนี้โอ้โหไม่โดดซ้ำไม่เป็นไรครับผมได้ทองอีกซ้ำอีกทีนึงเอออย่างนี้โอเคนะครับช่วงเวลาแตกนะบวกมาอีก สามพัน บาทครับโอ้โหเด็ดเคเอาเรื่องนะ เบลละสองร้อยไปเบลละสองร้อยไป ไต่ไปเรื่อยนะครับอย่างที่เฮียบอกนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับดูความบันเทิงพอนะ มาไหมวัยรุ่น อะอย่างไม่ใช่นะครับ อย่างไม่ใช่นะ วัวโดดไม่พักเลยนะครับและยังไงครับเบ็ดละสองร้อยโดดอีกไหมเออโดดจนได้ครับเฮียบอกแล้วผมสูตรเฮียสองครับผมกับช่วงเวลาโบนัสแตกครับโดดไม่พักเลยครับเจ้างัวซิ่งครับ ช่วงเวลาดีว่ะเออ ก่อนเที่ยงแบบนี้ครับเกมงัวครับบอกเลยว่าปังแน่นอนนะครับวันนี้วันอ่าที่ยี่สิบสองนะครับโอ้โห เออคูณสิบหกพันไปเด้ เยอะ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 เออเร็วเร็วเร็วครับผม แหมเราไปกันต่อเลยครับเดี๋ยวเฮียขยับ bet ขึ้นเลยแล้วกันนะจังหวะสวยๆแบบนี้ผมต้องขยับ bet ขึ้นไปเลยนะ อย่างที่เราตัดอ่าอย่างที่เราคุยกันไว้ครับ bet ละห้าร้อยต้องเข้านะ ถ้าแตกแบบนี้น่ากลัวครับน่ามานะถ้าแตกแบบนี้น่ามานะครับ แล้วยังไงครับช่วงเวลาแตกของพวกเราเออโอ้โหนึกว่ามาเอ้าไม่เป็นไรครับทองมาแทนแบบนี้โอ้โหเอาเรื่องครับผมแม่เกือบโดดแต่ไม่เป็นไรครับทองมาแบบนี้ก็โอเคแล้วบวกมาหนึ่งหมื่นบาทครับแล้วไปกันต่อเฮ้ยซ้ำหรือเปล่าหัวหัวคลั่งเออเรียบร้อยครับผมโดนไม่พักเลยครับคุณแม่ โอ้โหติดบั๊กหรือเปล่าครับเจ้างัวนะครับ
You're listening to D J P P.
ถ้าติดบั๊กแบบนี้อยากจ่ายก็จ่ายมานะอยากจ่ายก็จ่ายมาครับโอ้โหชอบอยู่แล้วผม จ่ายมา อยากจ่ายจ่ายมาเจ้าวัว เรียบร้อยครับคูณสิบไปหนึ่งแสนบาทโอ้โห อย่าแค่ เอาเรื่องครับผมรู้เรื่องกระเบื้องแตกหนึ่งแสนบาทผมกับสูตร ช่วงเวลาแตกของเฮียสองในกลุ่มนะครับโอ้โหเฮียขออนุญาตพอเลยนะครับวันนี้นะครับทุนเราแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับผมจะแตกมาหนึ่งแสนครับโอ้โหเอาเรื่องนะครับก็ แม่ โหดจริงครับเกมงัวซิ่งนะครับ ก็ได้ใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับทีมงานเฮียสองกันด้วยนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนมีสูตรดีๆนะครับมาแนะนำเฮียเนี่ยแนะนำได้เลยนะครับในใต้คอมเมนต์นะครับหรือว่าอยากให้เฮียจัดสูตรแบบไหนให้เนี่ย คอมเมนต์มาได้เลยนะแล้วก็ถ้าใคร ไงก็ฝากติดตามเฮียสองสล็อตซิ่งกันด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปหน้านะครับถ้าเฮียมีสูตรดีๆเฮียจะลงให้อีกนะก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม